สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ
เดี๋ยวก็เย็นครับ
เดี๋ยวหาปลาไหลหน่อยครับวันนี้
ต้องผัด ต้องผัด ต้องผัดอะ อย่างวันนั้นเนาะ แซมเนาะ
เออ จานภาค อู้ ชี้แล้ว ชี้แล้ว นู่น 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 ใหญ่เลยบ่ <laughs> เออ ชี้แล้วครับ ตัวเท่าแขนเลยบ่ เป็นไงจานภาค พอได้ก้อยไหมเรา
กินยังไงเหลือจ้ะ
<laughs> ดูอะ อย่างกับไส้เดือนเลยนะ
กินยังไง
เยอะจัดอะ เยอะจัดอะ
กินยังไงเหลือจ้ะ
เยอะจัดอะ ว่าเกะกะเขาไหมนี่
<laughs>
นู่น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  โอ้ เจอแล้ว เจอแล้ว ตักเลยลูกพี่ ลวก
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับ
โอ้ ตัวใหญ่จริงอะ นี่ สู้กับมันไม่ได้เลย โอ้โห หว่า ไอ้คนถ่ายก็ไม่ช่วยเลย หว่า หายแล้ว หายไปไหนวะ ได้เขี่ยให้หน่อย
ไหน อยู่ตรงไหนเมื่อกี้
นี่อยู่กองนี่แหละ
ปลาไหล นี่ วิ่งไปเลยไหม วิ่งไปเลยไหม
เดี๋ยวนะ เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน วู้ฮู้ เคลียร์ให้หน่อย
เฮ้ย เนี่ย หาไม่เจอ
เคลียร์ให้หน่อย
เนี่ย
อีโอ้ย จะไปใส่รอด
โอ้
โอ้ย สุดยอด ลูกพี่ มันจะขี้ไก่เดือนพี่น้องเอ้ย เยอะจัด เยอะจัด
โอ้ นี่ผัดเผ็ดครับ ตอนเย็นผัดเผ็ดว่ะ ไม่ต้องซื้อกับข้าวมาเนาะ ผัดเผ็ดเนาะ เฮ้ย กินผัดเผ็ดปลาไหลเลย คนไม่กินด้วยเหรอ ถ้ากินไหมล่ะ อ๋อ นี่
มีอีกไหมลูกพี่ โอ้ มีบ่ลูกพี่ หมดหรือยัง
เอายังไง
หมดยัง นี่ นี่ แค่เนี้ยจาน เอาให้หมด เดี๋ยว ไหน ไหน
เจออีกตัวแล้ว
ได้แล้วบ่ ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลยบ่ ไหน โอ้ นี่นะ
เออ นั่นแหละ
โอ้ ตัวใหญ่มากเลย ว้า ปลาไหลเยี่ยวแตกอะ อื้อ หาววะตัวนี้วะ นี่มันห้าว ดู ดู <laughs> น่าจะหมดแล้วแหละ นะ ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ